นุญาตหรือเปล่าเราก็ไม่กล้าเล่นอย่างเงี้ยถูกไหม
เดี๋ยว ขอ
อ่ะเชิญเชิญ
แทรก ครูเป็ด
ใส่ไม้หน่อยครับสื่อไม้หน่อย
ขอถามนิดนึงว่าตอนที่โรงเรียนมัชเลียงมีกิจกรรมประกวดระดับชาติที่ไป
เออ
น้องอ่ะน้องได้แชมป์ประเทศไทยเลยนะ
เออเออเออ เออ
มีวิธีการอย่างเงี้ยนะไทยไม่สับเลยนะประมาณไทยเซียวเลย
อ้าวถือกล้องหน่อยถือกล้องแทนครูเป็ดหน่อย
มันบอแม่นไทยไฮเซียวเลย
แล้ว เชิญครับเชิญครูเป็ดเอาเก้าอี้มา
คน แม่สับเลยก็ คนแม่สับมันก็ น้องเป็นแชมป์ประเทศไทยเลย
เอออย่างงี้เลยอ่ะไป หนีไม่ได้หรอกมานั่งป่าพวนเนี่ยคนทำงานพวนเนี่ยมานั่งกันเลยอ้าว
วิธีการอย่างเงี้ยนะ จะถามแล้วว่ามีวิธีการอย่างไรจัง
แนะนำตัวสักนิดนึงครับ
ไทยแม่สับเป็นแชมป์ได้
สวัสดีค่ะ
นะ
ก็ในประสบการณ์ที่ฝึกเด็ก
ครับ
ร้องเพลงกล่อมเด็กนะคะ
ครูเป็ดยังไม่ได้แนะนำตัวเลยมาจากไหนอย่างไรกันนิดนึง
อ๋อค่ะครูเป็ดประภาวดีทองเวียงนะคะจากโรงเรียนเมืองเฉลียงค่ะเป็นครูสอนภาษาไทยค่ะแล้วก็เป็นลูกหลานชาวไทยพวน
ครับ อ่า
แต่จริงๆแล้วเป็นลูกครึ่งอะค่ะคุณพ่อเป็นคนลำปาง
อ๋อเหมือนกัน
ด้วยส่วนตัวแล้วเกิดมาใช้ภาษากลางค่ะที่บ้านสอนพูดภาษากลาง
ครับ
เพราะว่าเราไม่ได้เป็นลูกพวน100%
อืม
แล้วไปบังเอิญว่าโชคดีตรงที่ปู่ย่าตาทวดที่นี่
ครับ
พูดภาษาไทยพวนหมดก็ได้ยินทุกวันค่ะแล้วไปเรียนโรงเรียนหาดสูงอะเพื่อน100%พูดลาวหมดเลยก็เลยทำให้พูดลาวได้คล่องขึ้นตั้งแต่ไปเรียนหาดสูงค่ะ
อ่า อ่า ครับ ทีนี้ประเด็นของจันชนะ เมื่อสักครู่
ผู้น้อยที่เอาไป
ว่า
คนแม่สัมอ่ะ
หัด เป็นไทยแม่สำ
เป็นไทยแม่สัมจะได้แชมป์เรื่องปาก
ปิดไมค์ก่อน
น้องพวนเนี่ยเป็นแชมป์ประเทศไทยเลย มันมีไอ้หนึ่งเลยนะได้
คือ เด็กที่เอาไปหัด ร้องเพลงกล่อมเด็กเขาเป็นนักร้องค่ะ
อ่า
เขาเป็นนักร้องทีนี้การฝึกร้องเพลงมันก็คือ มาอาศัยการจำคำ
อืมอืม
ในเนื้อเพลงกล่อมเด็กแล้วก็ฝึกทำนองตอนนั้นไปสัมภาษณ์คุณยายกวนศรีสัชนกุลซึ่งท่านก็เป็นปราชญ์ของไทยพวนนะคะแล้วก็ร้องเพลงกล่อมน้องกล่อมเด็กได้ดีมากๆในตอนนั้นนะคะ
ครับ
เราก็เลยเอาไปอัดวิดีโอแล้วก็พาเด็กๆไปเรียนรู้ที่นั่น เด็กที่ไปประกวดได้ระดับหนึ่งที่หนึ่งของระดับชาตินะคะ
ครับ
เพชรราพรศรีพุทธาเป็นคนแม่สำ
อืม
ก็เลยมีความเชื่อมั่นว่าถ้าเขามีทักษะมีหัวใจที่อยากจะฝึกร้องอะค่ะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นภาษาใดๆเขาสามารถฝึกได้เหมือนกับเด็กปัจจุบันนี้ทำไมเขาร้องภาษาเกาหลีภาษาญี่ปุ่นได้เยอะแยะไปหมด
ยุ่งยากไหมกับการที่คิดว่าจะถ่ายทอดวัฒนธรรมภาษาเนี่ยอย่างเงี้ยยุ่งยากไหมคิดว่ากลไกเนี่ยมันลำบากแค่ไหน
เป็น ถ้าเด็กมีใจมีความพร้อมที่จะเรียนรู้ไม่ยากเลยค่ะ
ผมยกตัวอย่างนะเหมือนมังคละนะเขาฝึกเด็กเนี่ย30 คน ฝึกเดือนแรกเหลือ10เหลือ20 คนเดือนต่อไปเหลือ10 คนพอสุดท้ายเอาเข้าจริงเหลือคนเดียว
อืม
เหลือคนเดียวนอกนั้นไปหมดเลยแล้วภาษาพวนลำพวนเนี่ยจะมันมีที่ฝึกแล้วหรือยัง มีพื้นที่ให้เขาได้ร่วมกิจกรรมแล้วหรือยัง
อ่าถ้าเป็นในเรื่องของดนตรีเนี่ยมันไม่ใช้ภาษาใครก็ตีได้
อ่า
ไอ้ที่มันยากอยู่ตรงนี้คือเรื่องภาษา
ภาษาละ
ถ้าถามว่าอย่างครูไปว่าใครก็พูดได้จริงแต่คนอื่นที่ฟังเนี่ย เออร้องได้ร้องดีแต่ถ้าคนเองเนี่ยมันเพี้ยน
อืมอืม
มันบ่แท้
อืม
ได้บ่ได้แต่มันบ่คือ มันบ่คือ
ก็ยังเป็นน้ำกร่อยอยู่อ่ะ
เออถูกต้องแต่ว่าถ้าถามว่าเอาไปสู่ประเทศเอาไปสู่ระดับประเทศเนี่ย
จะเอาไหมน้ำกร่อย
กรรมการคงฟังบ่ออกดอก
เออ
แต่เขาฟังแค่ สำเนียงว่าเออมันไม่แหลมเกินไปไม่สูงเกินไป
อ่า
ประมาณนั้นแต่ถามว่าได้ไหมได้หมดแต่ก็ต้องแบ่งว่าของแท้ กับของไอ ผสม
อ่า
ถ้าจะว่ากอบก็บ่ได้เนาะมันก็คือ
ก็ผสมผสานแหละปัจจุบันเนี่ย
เออ ผสมกัน มันก็ต้อง แยกแต่ถ้าอนาคตอาจอนาคตมันก็จะอาจเป็นของเทียมไปอ่ะของแท้นี่มันคงไม่
แม้กระทั่งมังคละแม้กระทั่งดนตรีอื่นๆก็มี original
ถูกต้อง
แล้วก็มีพัฒนานะสืบสานกับสืบสานกับอนุรักษ์
ถูกต้อง ครับ
เหมือนดนตรีไทยใช่ไหมท่านอาจารย์วินยูเนาะ
อย่างนี้เนี่ยอย่างกุลุยซุ้มเนี่ยอันนี้มันคือมีกุลุยซุ้มใช่ไหมกุลุยซุ้มเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้อง
ก็สามารถทำได้ อ่า
ใช้คนเฉพาะถิ่นใครก็ตีได้เพราะมันใช้ในการ
ใช้กำลังอย่างเดียวตีอย่างเดียว
ใช่ ใช้กิริยาไม่ได้ใช้คำพูด
อ่า ถูกต้อง
มันก็เลยอยู่ได้
แต่ว่าวันนี้โจทย์ก็คือลำพวนมันกำลังจะอย่างที่ว่ากำลังจะลดลงลดลงแล้วจากนี้ไปละทำนายได้ว่าจะอยู่
นี่แหละผมก็เลยคิดว่ารณรงค์ให้ทุกครอบครัวเนี่ยคนที่พูดพวนได้ถึงจะเป็นลูกครึ่งทั้งพ่อผมก็ครึ่งนะพ่อผมเป็นอีสาน
อืมอืมอืม คือ
แม่เป็นลาว
อ๋อ ก็ยังดียังแคดแลดไปทางรวมอยู่ด้วยกันได้
แต่ว่าเกิดที่นี่โดยกำเนิด
อ๋อ
ก็เลยต้องเขาเรียกว่าอะไรอะอยู่ที่ครอบครัว
ครับ
แรกอะ
ทีนี้มีคนยกมือแล้วเชิญท่านอาจารย์วินยูครับแม่อยากจะคุย
ครับ ขอบพระคุณครับ ขออนุญาตรายงานตัวนิดนึงครับ
แนะนำตัวสักนิดหนึ่ง
ผมนายวินยูรังสิวุฒาภรณ์นะครับ
ครับ
ปัจจุบันทำหน้าที่เป็นประธานสภาวัฒนธรรมตำบลหาดเสี้ยว
ครับ ครับ
นะครับ
อันนี้ตัวจริงเลยต้องการ
ครับ
อยากจะบอกหลายทีแล้วเชิญเลย
ครับแล้วก็เท่าที่นายก จี้ได้บอกว่าได้สอนเด็กด้วยอะไรเรื่องดนตรีไทยผมเป็นประธาน ชมรมศรีสัชนาลัยอนุรักษ์ดนตรีไทยด้วยนะครับเพราะนั้นก็ทำกิจกรรมพวกนี้ร่วมกัน
ครับ ครับ
ขออนุญาต เอาพูดถึงเรื่องของ ลำพวนนี่ก่อนนะครับ
ครับ
นะคำว่าลำพวนเนี่ยผมอยากจะให้เรามองย้อนไปอีกนิดหนึ่งว่า ลำพวนลอลิงทำไมถึงใช้ลอลิงเรานึกไปถึงคำว่าการขับลำนำ
อ่า
เห็นไหมการขับลำนำแต่เราพูดสั้นๆว่าการลำ
ครับ
นะนั่นคือการขับลำนำนั่นเองนะเป็นภาษาถิ่น
อืม ครับ
นะครับภาษาไทยพวน ครับแล้ว อยากจะขอเสริมหลวงพี่แชมป์ตอนที่ว่ามีห้าหิ้วนะ
อ่า
มันเป็นลักษณะเหมือนกองเชียร์นะมี
อ่า ฟังแล้วมีความสุขแล้วคู่
คู่กรณี มีคู่กรณีมีฝ่ายหนุ่มฝ่ายสาวพอฝ่ายหนุ่ม ร้องมาปั๊บนะกองเชียร์ก็ฮ่าหิ้วเหมือนกับสะใจเป็นไงมั่งเหรอเนี่ยตอบได้ไหมเห็นไหมสะใจไหมประมาณนั้นนี่
<laughs> อะไรกันอ่ะเข้าใจเข้าใจอ่า อ่า
นะ
ครับ
แล้วก็ ฝ่ายสาวเหมือนกันพอสาวแก้ได้จะเจ็บเจ็บแหลมแหลมขึ้นไปเนี่ยนะฝ่ายสาวก็ฮ่าโฮฮิวมา
มีทะเลาะกันแล้วไปแต่งงานมีทะเลาะกันแล้วไปแต่งงานกันไหมไม่มีนะ
เป็น ก็น่าจะมีครับนะ แต่
<laughs> ทีนี้
ยังหากรณีตัวอย่างไม่ได้
ทีนี้ทีนี้ประเด็นก็คือการอนุรักษ์แล้วก็สืบสานรักถ่ายทอดเนี่ย
ครับ ครับ
อาจารย์มีมุมมองยังไง
อันที่หนึ่งนะครับ ปัญหาใหญ่ของการลำพวน คือการฟังไม่ออก
อืม
คนพวนเองก็ฟังไม่ออก
คนพวนเอง
ใช่ครับ
อือหือ
ที่ฟังไม่ออกเพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นภาษาร้อยกรองไงเหมือนกับ
อืม
คนไทยไม่ใช่ว่าคนไทยทุกคนอ่านวรรณคดีแล้วจะรู้เรื่อง
เหมือนเป็นภาษาพวนเดิมเลย
ครับไม่ใช่ครับมันเป็นร้อยกรองไง
อ๋อพวนซ้อนพวน
ภาษาที่ใช้ในวรรณคดีมันไม่ใช่เหมือนกับภาษาชัดแก้วเหมือนกับร้อยแก้ว
เหมือนเหมือนเหมือน เหมือนท่านนายกจี้ชื่อจริงชื่อรุ่งอรุณอย่างนี้ใช่ไหมมัน
ครับ
คำว่าตะวันโผล่
ประมาณนั้น
อย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
ถ้าบอกว่า คนที่ชื่อตะวันโผล่อะไรเงี้ย
โอเคเยเข้าใจ
แต่บอกรุ่งอรุณมันเป็นภาษาลอยกลอง
จะ คือ มันต้องแปลจากร้อยกรองที่เป็นไทยพวนมาเป็นภาษาพวนพื้นบ้านธรรมดาก่อน
โอ้ลึกเข้าไปอีก
แล้วคนต้องมาอธิบายให้ฟัง
โอ้
นะฮะนะอย่างเช่นคำว่าสู้อย่างเงี้ยคำเดียวเนี่ยเอาสู้ สู้ก็มาจากคำว่าชู้นั่นเองนะมาจากคำว่าชู้ชู้แต่ชู้ของหัดเซี่ยวหมายถึงคู่รัก
อ๋อ อืมอืม
นะ คนรักใครชอบพอกันหนุ่มสาวอะไรประมาณนั้นอย่างเงี้ย
ดู ดูท่าจะอนุรักษ์ยากไหมเนี่ย
คือมันต้องแปล นะฮะอันที่หนึ่งนะครับคือ มันยากในการฟังสองการฟังเมื่อมันยากปั๊บมันต้องใช้ความเพียรพยายามในการฟังเหมือนดูทีวีเราไม่ใช้คำว่า
<laughs> ครับ
look เราใช้คำว่า
อืม
watch ใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า
เพราะนั้น คนฟัง ลำพวนจะต้องตั้งใจฟังให้ได้ความจริงๆมันถึงจะได้อรรถรสเก็บได้ทั้งหมดนั่นแหละมันถึงจะซาบซึ้ง
อืม
เรานึกถึงบรรยากาศเมื่อก่อนสมัยผมเป็นเด็กๆนะครับช่วงนั้นก็มีเครื่องขยายแล้วแหละ
ครับ
มีกิจกรรมมี งานบวชงานบุญงานอะไรต่ออะไรเขาจะลำพวน
อืม
นะครับลำพวนแล้วก็ฟังโอ้ฟังโน้นนะข้ามฟากน้ำมาฟังแล้วมันโอ้รู้สึกมันบรรยากาศมันกินใจมากนะแล้วเราฟังแล้วเรารู้เรื่อง
อืม ครับ
นะฟังแล้วก็คนฟังสมัยก่อนอ่ะพอมา หลังจากนั้นมาก็จะมีตีกลองร้องเพลงกันบางทีสนุกกันอยู่สองคนนะ
ครับ นั่น
ใช้ไมค์คนหนึ่งตีกลองคนหนึ่งไปดูเนื้อมีคนเป็นสิบจริงๆมีสองคนเนี่ยนะถือไมค์ยึดแล้วก็เครื่องขยายชาวบ้านกันดกหูนะ
ครับ ผมกำลังมองว่า
อันนี้อีกอันหนึ่งนะครับ
อ้าวอ้าว
ทีนี้ ว่าเราจะอนุรักษ์กันยังไง
ครับ
นะเราดูคนนะครับ เท่าที่มาวันนี้นะครับ มีหลายระดับ
หนึ่ง
1รุ่นอาวุโส
ครับ
2รุ่นใหญ่รุ่นกลางรุ่นเล็ก
ครับ
แล้วก็รุ่นจิ๋ว
อืม
เราจะทำยังไงถึงจะสืบทอดได้ ช่วงต่อช่วง
อืม
นะครับนะคือบุคคลเหล่านี้คือทำตัวเป็น โซ่ ห่วงกลาง
อ่า
เนี่ยต่อกันมาอนุรักษ์
ครับ
นะตั้งแต่รุ่นอาวุโสนะอย่างหลายท่านที่นั่งอยู่นี่
ครับ อืม
นะอย่างผมนี่ก็นะจัดว่าเกือบจะรุ่นใหญ่ละนะครับ
อืมอืม
คือรุ่นใหญ่คือพวกผู้ใหญ่ทั้งหลายนะครับรุ่นกลางก็ประมาณ ผู้เป็ดนะผู้เป็ดพระแชมป์แล้วก็สททั้งหลาย
อืมอืม ถ้าไล่อายุแล้วนี่รุ่นใหญ่จะเยอะ
แล้วเนี่ยนะครับรุ่นกลาง แล้วก็จะมารุ่นเล็กรุ่นเล็กก็ประมาณมัธยม
ครับ อืม
รุ่นจิ๋วก็ต่ำกว่ามัธยมลงไปนะครับประมาณนั้นนะ
ต้องสร้างพื้นที่ให้แก่ละรุ่นด้วยไหม
มีครับนะ
อันนี้ก็ส่วนหนึ่งเนาะ
ผมขอเรียนอย่างนี้นะครับว่าในฐานะที่เป็นประธานสภาวัฒนธรรม ผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมวันนี้เป็นคณะกรรมการสภาวัฒนธรรมประมาณ